เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ไม่ได้มานานแล้ว น้ำแห้งแล้ว นี่ขนาดฝนตกนะเนี่ย ดู น้ำแห้งครบ เงียบดีจริงๆเมื่อก่อนไม่ใช่นะเนี่ยสงสัยเขาไปเที่ยวตรงอื่นกันแล้วไปเที่ยวตรงนู้นแล้วมั้ง เที่ยวนู้นแล้ว
เพราะว่ามันแห้ง
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้น่าจะไปเที่ยวตรงนู้นแล้ว อันนี้สำหรับคนมาขับรถมาพักเล่น
อืมพักผ่อน
นั่งไม่วุ่นวายเฉยเมื่อก่อนเต็มไปหมดเลย
อืม อืม มีของเราด้วย
และไอ้คนกินแล้วนะแล้วก็ไม่เก็บไม่มาเก็บ
อืม
นี่นอนอยู่สองนั่งอยู่สาม นี่ เลยนะดูสวยนะ
ไม่เคยไม่
เงียบสงบร่มเย็น
ไม่คือน้ำมันไม่ค่อยดี อืม
นู่นนะเห็นไหมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
มันไม่ดีความพร้อม
หน้าแม่งแล้วเห็นเกาะกลางพุ่นแล้วนั่น
อืม
เป็นไง พอฝนตกมาขึ้นมาถึงนี่
อืมอืม เวลาน้ำมันขึ้นมาถึงนี่
อืม แล้วฝนตกนู่นน่ะขอบนู่นน่ะขอบ ตอนนี้แห้งอยู่
ไม่ว่าดีน้ำ
ให้ดูพลางๆไม่มีคนเลยสงสัยไปเที่ยวตรงนู้นกันหมดแล้วพูด
น้ำทางนี้จะ
อันนี้ไม่มีคนเลยจ้า
น้ำทางเพชรบุรีจะดีกว่า
ใช่ นี่นี่ดู โอ้ยบาทาสองอัน เต็มเต็มกล้องเลย
อืม
นี่
เรียกค่ะอืม เนี่ยก็เป็นคนขับรถ
นะคะป่าป่าสักชลสิทธิ์